ทุกคนครับวันนี้ผมมาอยู่ที่โซนราชพฤกษ์พระราม 5 นครอินทร์ฮะโซนเนี่ยเนื้อหอมมากๆครับสำหรับ developer เพราะว่าเป็นโซนที่มีเรื่องของการเดินทางที่เข้าเมืองง่าย อยู่แนวถนนเส้นใหญ่ มีโรงเรียนเอกชนชื่อดังตลาดใหญ่ๆ แล้วก็มีเซ็นทรัลเวสต์วิลล์นะครับแต่แบบบ้านของ dev ใหญ่ๆเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนกันบ่อยๆนะฮะอาจจะเห็นดีไซน์นี้ใน location อื่น มาลงในโซนนี้บ้างก็ได้ครับ ซึ่งโครงการที่ผมจะพาทุกคนมาดูในวันนี้เขาเลยเน้นในเรื่องของดีไซน์ที่คิดออกแบบใหม่และไม่เหมือนใคร รวมไปถึงให้สเปควัสดุบ้านที่พรีเมียมกว่าด้วยฮะ โครงการนี้คือ RIV ซื่อตรงพระราม 5 สะพานมหาเจษฎาบดินทร์เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักโครงการนี้ไปพร้อมๆกับผมเลยครับ ทำเลโครงการนี้เขาอยู่ในอำเภอเมืองนนทบุรีครับ อยู่ใกล้ถนนใหญ่ 2 เส้นก็คือราชพฤกษ์แล้วก็นครอินทร์ซึ่งทางฝั่งขวามือเนี่ยจะมี 2 สะพานให้ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาได้ อันแรกก็คือสะพานมหาเจษฎาบดินทร์ครับ ข้ามไปโผล่ตรงเลี่ยงเมืองนนท์มีเซ็นทรัลนอร์ทวิลล์แล้วก็ศูนย์ราชการนนท์ครับ ส่วนอีกอันก็คือสะพานพระราม 5 ไปโผล่ตรงแยกติวานนท์เลี้ยวขวาเข้าวงสว่างบางซื่อก็ถึงกรุงเทพแล้วครับใกล้มากๆ และความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือถนนหน้าโครงการบางศรีเมือง โดยปกติบ้านที่อยู่ถนนรองในโซนนี้นะฮะมักจะเป็นถนนไม่กว้างมากครับประมาณสัก 2 เลน แต่ว่าถนนเส้นเนี้ยมีความกว้างถึง 4 เลนทำให้การจราจร flow ค่อนข้างสะดวกครับมีใครไปจอดรถข้างทางแวะซื้อข้าวก็ยังวิ่งต่อกันได้ และด้วยความที่เส้นนี้มีหมู่บ้านดั้งเดิมอยู่เยอะนะครับก็เลยมีพวกของกินร้านอาหารตลาดคาเฟ่มินิมาร์ทเพียบเลยครับหาง่ายมากๆ วันไหนอยากเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะขับรถไปสัก 800 เมตร ก็มีท่าเรือข้ามฟากไปโผล่ที่ตลาดท่าน้ำนนท์ได้เลยครับซึ่งเป็นแหล่งของกินชื่อดังอีกจุดด้วย และแถมอีกนิดนึงครับ ตำแหน่งของโครงการนั้นอยู่ใกล้สวนเฉลิมพระเกียรติกาญจนาภิเษกครับ ซึ่งเป็นสวนติดริมน้ำนะฮะ บรรยากาศดีสุดๆ ขับรถไปแค่ 700-800 เมตรเท่านั้นครับ พูดถึงสเกลที่ดินโครงการนี้กันบ้างครับเขาเนื้อที่อยู่ที่ประมาณสัก 13 ไร่ครึ่งนะฮะ ขนาดไม่ได้ใหญ่มากครับ มีจำนวนบ้านทั้งหมดอยู่ที่ประมาณสัก 100 ยูนิตนิดๆเท่านั้นเองครับ แล้วก็ส่วนกลางนะฮะ เวลาเราเข้าจากซุ้มประตูทางเข้าด้านหน้ามา เราจะเจอกับสวนแห่งนี้ก่อนเลยครับ เป็นสวนเนื้อที่ขนาดประมาณสักครึ่งไร่นิดๆได้นะครับ ไฮไลท์ของสวนแห่งนี้คือตรงใจกลางสวนเนี่ยเราจะเจอกับต้นไม้ใหญ่ที่คอยแผ่กิ่งก้านให้ร่มเงากับพื้นที่สวนแห่งนี้ด้วยครับเขาก็จะปลูกไม้พุ่มไม้ดอก ไม้ยืนต้นพันธุ์ต่างๆ เพื่อเพิ่มบรรยากาศให้น่าใช้งานด้วยครับลูกบ้านก็สามารถมานั่งเล่น เดินเล่นพักผ่อนชิลๆตอนช่วงบ่ายๆหรือแดดร่มๆก็ได้นะฮะข้างๆกันตรงนี้เขาก็จะมี pavilion ที่มีชายคาหลังคาอยู่ด้วยนะครับมานั่งอยู่ภายใต้ชายคารับลมได้ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยที่พาลูกๆมานั่งเล่นชิงช้าเนี่ยก็มานั่งรอตรงโซนนี้ได้ครับและนอกจากสวนที่อยู่ตรงโซนด้านหน้าโครงการเนี่ยถ้าเราขับรถไปตรงโซนด้านท้ายโครงการเนี่ยเขาจะมีส่วนกลางอย่างหนึ่งก็คือ อาคารคลับเฮาส์ครับเขาจะเป็นอาคาร 3 ชั้นนะครับ ซึ่งส่วนกลางแรกที่เราจะเห็นก่อนเลยตรงโซน outdoor ก็คือสระว่ายน้ำครับ มีสระว่ายน้ำของสระผู้ใหญ่แล้วก็สระเด็กแยกกัน หรือว่ามานั่งเล่นชิลๆรอบๆสระก็ได้นะครับ เข้าไปด้านในอาคารที่ชั้น2อ่ะฝั่งขวามือเนี่ยปัจจุบันเนี่ยยังเป็นสำนักงานขายอยู่นะครับ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยลูกบ้านก็สามารถมาใช้งานเป็นส่วนกลางเต็มๆ อย่างห้องรับรองแขกหรือว่าห้องทำงานตากแอร์เย็นๆในห้องนี้ได้ครับ แล้วก็ที่ชั้น 3 จะมีอีก 2 ห้องครับ ห้องแรกก็คือห้อง Kids Room ฮะ ห้องนี้พาลูกๆมาใช้งานตอนช่วงเที่ยงๆที่อากาศร้อนๆได้เป็นห้องแอร์นะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องเล่นเด็กต่างๆ ที่เตรียมไว้ให้ครบเลย พวกหนังสือหรือว่าของเล่นเด็กที่เสริมพัฒนาการเนี่ยเขาจัดมาให้เรียบร้อยแล้วครับ และยังเป็นห้อง Kids Room ที่มีห้องน้ำในตัวด้วยนะ ส่วนอีกห้องหนึ่งห้องสุดท้ายก็คือห้องฟิตเนสออกกำลังกายครับ จัดเป็นห้องไซส์ใหญ่เบิ่มๆเลยครับบรรยากาศโปร่งโล่งสบายตา ลงอุปกรณ์เครื่องเล่นของแบรนด์ Matrix มาให้ด้วยนะครับ ก็สามารถมาใช้งานพร้อมๆกันได้ประมาณ 8-10 ท่านเลยครับ พูดถึงบ้านในโครงการนี้กันบ้างครับ เขาจะมีให้เลือกอยู่ 2 ประเภทด้วยกันครับ ประเภทแรกก็คือบ้านแฝด2ชั้นที่ชื่อว่า Reef Tem ครับ ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือบ้านทาวน์โฮม 3 ชั้นที่ชื่อว่า Reef Sand ครับ ซึ่งบ้านทาวน์โฮม 3 ชั้น Reef Sand เนี่ยเขาจะมี 2 หน้ากว้างให้เลือกด้วยนะ มีหน้ากว้าง 5.5 เมตร อันเนี้ยเป็นตัวเริ่มต้นสุดของโครงการเลยครับ พื้นที่ตั้งแต่ 180 ตารางเมตรครับ แล้วก็อีกหนึ่งหน้ากว้างคือหน้ากว้าง 6.5 เมตรครับ อันนี้จะได้พื้นที่ให้สอยเยอะขึ้นเริ่มตั้งแต่ 196 ตารางเมตรนั่นเองนะฮะ แล้วก็พูดถึงดีไซน์ของตัวบ้านนิดนึงครับ บ้านเนี่ยถ้าเรามองภาพรวมกว้างๆเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาออกมาเป็นสไตล์โมเดิร์นนะ แต่มันจะมี element ของความโค้ง ความมน สอดแทรกมาที่ตัวผิวอาคารตรงระเบียง หรือตัว facade ด้านหน้าบ้านครับ เพราะว่าตรงนี้จะได้ไปสอดคล้องกับคอนเซปต์ของโครงการที่มาจากคำว่า Reef ย่อมาจากคำว่า river หรือว่าแม่น้ำนั่นเองนะฮะ จริงๆเราจะเห็น element นี้ตั้งแต่ส่วนกลางตั้งแต่ซุ้มทางเข้าด้านหน้า หรือว่า clubhouse ก็เห็นเช่นเดียวกันนะครับ และที่ผมบอกไปตอนต้นรายการว่าโครงการนี้ให้วัสดุที่ค่อนข้างจะพรีเมียมมากๆ ถ้าเราเห็นตั้งแต่ด้านหน้าบ้านนะเราจะคิดว่าหลังคาของบ้านทาวน์โฮมอันเนี้ยมันเป็นหลังคา flat slab หรือว่าหลังคาเรียบใช่ไหมครับ ซึ่งหลังคา flat slab แบบนั้นน่ะจริงๆแล้วมันจะมีเรื่องของน้ำขังน้ำซึมนะฮะ โครงการนี้ไม่ได้เป็นหลังคา flat slab นะฮะ แต่ว่าเป็นหลังคาแบบมุงเมทัลชีตของแบรนด์ BlueScope มาให้นะครับ มีบุฉนวนกันความร้อนด้านล่างมาให้ด้วย ซึ่งข้อดีของการที่เขามุงหลังคาแบบนี้ให้นะฮะ ก็คือลดการเกิดอาการน้ำขังน้ำรั่วซึม แล้วก็สามารถลดความร้อนเข้าสู่ในตัวบ้านได้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ facade ของตัวบ้านทั้งส่วนนี้เป็นอลูมิเนียมครับ ซึ่งนอกจากเรื่องของความสวยงามแล้วเนี่ย มันยังมีเรื่องของการใช้งานได้ด้วยนะฮะเขายังสามารถพรางสายตาจากบุคคลด้านนอก บังคอมเพรสเซอร์แอร์ได้นะฮะ แล้วก็ช่วยลดทอนแสงเข้าสู่ในตัวบ้านด้วยครับ บ้านในโครงการนี้ทุกแบบทุกประเภทนะฮะเขา ก่ออิฐมวลเบาฉาบปูนมาให้ครับ และเป็นอิฐมวลเบาแบบไซส์หนาด้วยนะ 10 เซนติเมตรนะฮะก็สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันหรือโครงสร้างของตัวบ้านได้นะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูตรงโซน area ด้านหน้าบ้านกัน จะบอกว่าตรงโรงรถเนี่ยที่คุณเห็นแบบนี้ปูกระเบื้องเขาก็ทำมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วถ้าใครมีรถ EV นะ ตรงบริเวณด้านหน้าบ้านเนี่ยเขาจะมีบล็อกไฟไว้ให้เราสามารถมาติด wall charge ได้ คือไฟบ้านของนี้เนี่ยเขาจะเป็นไฟบ้าน 30/100 นะครับก็มาชาร์จรถ EV ตรงโรงรถนี้ได้นะฮะมีห้องเก็บของมาให้ด้วยตรงโซนนี้ ไซส์ค่อนข้างใหญ่นะ แต่ว่าเป็นตำแหน่งที่อยู่ใต้บันไดพอดีครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในบ้านเปล่ามาตรฐานกันดีกว่าครับ เข้ามาดูด้านในบ้านเปล่ามาตรฐานกันนะฮะ อันนี้เป็นบ้านแบบพร้อมส่งมอบเลยนะครับ อย่างแรกผมขอพูดถึงเรื่องของสเปคของบ้านก่อนนะครับ พวกความสูงจากพื้นถึงฝ้าอยู่ประมาณสัก 2.6 2.7 เมตร นี่บ้านมาตรฐานมีดอกฝ้าหลุมไฟเหลืองมาให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่ชั้นล่างเนี่ยสิ่งที่ผมสังเกตเห็นอย่างแรกก่อนเลยคือ กรอบบานประตูหน้าต่างทุกบานเลย น่าจะเป็นทั้งหลังด้วยนะครับ เป็นของแบรนด์ Tostem อีกครับ ผมสังเกตเห็นว่าทางซื่อตรงเนี่ยเขานิยมแบบว่าให้พวกกรอบบานของ Tostem นะ ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้จักเนี่ยเขาจะเป็นแบรนด์พรีเมียมสัญชาติญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ได้กระจกเขียวตัดแสงด้วยนะฮะ และอย่างที่บอกนะฮะ นี่บ้านเขาเป็นก่ออิฐฉาบปูนนะ เป็นอิฐมวลเบาหนา 10 เซนนะฮะ ก็แข็งแรงปรับฟังก์ชันในบ้านได้นะครับ อ่ะ เรามาดูตัว layout กันบ้างนะครับ ฟังก์ชันเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่โถงรวมกว้างๆ หลังเนี้ยเป็นตัวหน้ากว้าง 6.5 เมตรนะฮะ พื้นที่ก็จะดูใหญ่โอ่อ่าเป็นพิเศษนะครับ ผมว่าน่าจะจัดเป็น 2 ฟังก์ชันหลักๆ คือฝั่งด้านหน้าบ้านอ่ะเป็นโซน living นั่งเล่นพักผ่อนนะครับ คุณอาจจะวางโซฟาตรงนี้ก็ได้นะครับ คือพื้นที่มันกว้างๆเลยอะแต่ว่าผมบอกนิดนึงคือ space กว้างๆแบบนี้สิ่งที่คุณอาจจะต้องเตรียมไว้หน่อยก็คือทีวีจะต้องเป็นไซส์ใหญ่นิดนึงเพราะระยะดูทีวีมันกว้างมากๆนั่นเองนะครับ ส่วนฝั่งด้านหลังเนี่ยเขาทำเป็นกึ่งๆกั้นผนังไว้ส่วนหนึ่งนะครับ ก็จริงๆแล้วถ้าใครแบบบิวเป็นแบบ partition ตรงโซนเนี่ยก็จะแบบเชื่อมกับพื้นที่ฝั่งด้านหลังที่น่าจะทำเป็นมุมนั่งโต๊ะกินข้าว มุมแบบทำงานเก็บของต่างๆ ในพื้นที่ area นี้ได้นะครับ แล้วก็ชั้นล่างเนี่ยเขาจะมีห้องน้ำมาให้ในตัวด้วย เป็นห้องน้ำที่มีฟังก์ชันอาบน้ำได้นะ สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือนี่ครับฝั่งด้านหลังฝั่งด้านหลัง ลานซักล้างขนาดใหญ่รูปตัว L ทุกคน ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เราได้แบบนี้เป็นมาตรฐานเลยนะฮะปูกระเบื้องมาให้ เป็นโครงสร้างเข็มลึกเข็มเดียวกับตัวบ้านนะครับ ถ้าใครเนี่ยอยากจะทำส่วนต่อเติมเพิ่มนะฮะทางโครงการเนี่ยเขามีวิศวะให้คำปรึกษาและดูแลในพื้นที่ area นี้ด้วยนะครับ ย้อนกลับเข้ามาในบ้านนะฮะขอพูดถึงบันไดนิดนึง จะบอกว่าบันไดอ่ะเดินแบบสบายมากๆเขาเป็นแบบคอนกรีตเสริมเหล็กนะ แข็งแรงคงทนนะฮะแล้วก็ชานส่วนแรกเนี่ยเป็นผืนใหญ่กว้างๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวบันไดเนี่ยเขาจะออกแบบให้มีช่องวอยตรงกลางด้วยฮะสามารถมองทะลุไปจนถึงด้านบนได้เลยนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยมีการออกแบบทำเป็นช่องแสงสกายไลท์มาให้ด้วยนะฮะเก๋ดีนะครับ ขึ้นมาที่ชั้น 2 นะครับ ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่โถงบันไดตรงกลางบ้านนะฮะซึ่งจริงๆแล้วตัวบ้านที่เนี่ยเขาจะออกแบบให้สามารถทำเป็น 4 ห้องนอนได้นะฮะตรงข้ามผมที่ผมชี้ไปจะเป็นส่วนของห้องน้ำที่อาบน้ำได้ครับแล้วก็ชั้นเนี่ยถ้าเราจะทำเป็น4ห้องนอนอ่ะก็ต้องแบ่งฝั่งด้านหน้ากับด้านหลังเป็นห้องนอนนะฮะแต่ว่า ส่วนที่เขากั้นเป็นห้องนอนให้คือฝั่งด้านหลังครับด้านหน้าตรงเนี้ยเขาจะไม่ได้กั้นให้นะถ้าเราจะทำเป็นห้องนอนเราต้องไปกั้นผนังกับประตูตรงนี้เพิ่มนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้เป็นห้องนอนครบทุกห้องอ่ะผมว่า area ตรงเนี้ยมันก็จะกลายเป็นพื้นที่อเนกประสงค์หน้ากว้างนะฮะแล้วก็สามารถจัดได้ตามไลฟ์สไตล์ของเจ้าของบ้านจะทำเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนมุมทำงานจริงๆจังๆมุมออกกำลังกายส่วนตัวแล้วแต่ความต้องการของเจ้าของบ้านเลยบรรยากาศตรงนี้ค่อนข้างโปร่งโล่งสบายตามีระเบียงภายนอกให้ใช้งานด้วยนะครับแต่ฝั่งด้านหลังบ้านเนี่ยเขาจะเป็นห้องมาตรฐานนะซึ่งเดี๋ยวผมพาไปดู sizing เนี่ย ใหญ่นะทุกคน <laughs> นี่คือมันเป็นห้องหน้ากว้างเท่ากับตัวบ้านเลยนะครับห้องนี้เราอยากจะจัดเป็นห้องนอนก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ได้จัดเป็นห้องนอนเนี่ยเราใช้ห้องนอนอยู่ที่ชั้นบนเนาะก็อาจจะทำเป็นห้องอย่างอื่นครับไอเดียของบ้านตัวอย่างอ่ะเขาทำเป็นห้องนั่งเล่นห้องที่2ครับเหมือนเป็นมุมพักผ่อนอีกมุมนึงที่ของคุณแม่นั่งดูทีวีอยู่ข้างล่างคุณพ่อมาดูทีวีนั่งเล่นพักผ่อนอยู่ห้องนี้รับแขกกับเพื่อนๆห้องนี้มีมุมเตรียมเครื่องดื่มได้ด้วยนะครับเพราะว่าสเปซมันค่อนข้างกว้างแล้วก็จะเห็นว่าบ้านหลังนี้เขาตั้งใจออกแบบให้ทุกๆห้องชั้น2ชั้น3ฝั่งด้านหน้าด้านหลังอ่ะมีระเบียงภายนอกแบบนี้ให้เราสามารถใช้งานได้ด้วยครับ สุดท้ายครับชั้น3ครับชั้นเนี้ยจะเห็นว่าตรงโถงบันไดอ่ะจะมีพื้นที่แค่นี้ครับเขาไปให้น้ำหนักกับห้องฝั่งด้านหน้าด้านหลังแบบเต็มๆไปเลยนะฮะอย่างห้องฝั่งด้านหลังเนี่ยก็จะเหมือนกับเมื่อสักครู่ที่ผมขึ้นมาเลยมีช่องแสงฝั่งด้านหลังมีระเบียงฝั่งด้านหลังบ้านแต่ว่าอันนี้จะมีห้องน้ำในตัวแล้วนะครับถือว่าเป็นห้องนอนที่แบบว่าใช้งานแบบได้ full function มากๆเลยนะฮะส่วนฝั่งด้านหน้าก็คล้ายๆกันก็จะเป็นไอเดียเหมือนว่าถ้าเรากั้นผนังที่ชั้น2ไปแล้วเนี่ยห้องเนี้ย ก็จะกลายเป็นห้องนอนคล้ายๆกับห้องด้านหลังครับต่างกันแค่วิวเนาะผมว่าหลักๆก็คือเราจะได้วิวฝั่งด้านหน้าบ้านแล้วก็ห้องเนี้ยถ้าเราวางเตียงอ่ะวางเป็นเตียง king size ได้นะฮะระยะด้านข้างเตียงเหลือค่อนข้างเยอะนะครับมันจะมีตรงนี้ด้วยที่มันเว้าเข้าไปเนี่ยวางเป็นโซฟาเล็กๆมันแบบเหมือนมุม bay window ได้นะแล้วก็มา built-in ตู้เสื้อผ้าตรง area บริเวณด้านหน้าห้องน้ำนะครับห้องน้ำของที่ชั้น3ทั้ง2ห้องเหมือนกันเลยนะฮะมีหน้าต่างด้านข้างด้วยถ้าเราเลือกแปลนหน้ากว้าง 6.5 นะแล้วก็แยกโซนแห้งโซนเปียกมาให้ครับ ถัดมาครับเรามาดูบ้านแฝดกันบ้างครับที่อยู่ด้านหลังผมนี้ Reef Tem ครับที่ดินเริ่มต้นก็ใหญ่นะเริ่มที่ 45 ตารางวาขึ้นไปนะครับพื้นที่บ้าน 175 ตารางเมตรนะฮะซึ่งบ้านแฝดของเขาเนี่ยเขาจะมีดีไซน์ที่สอดคล้องไปกับตัวบ้านทาวน์โฮมนะครับเป็นสไตล์โมเดิร์นที่สอดคล้องเส้นสายลวดลายโค้งเอาไว้ยังคงมี facade อลูมิเนียมด้านหน้าบ้านหลังคาเหมือนกันครับ metal sheet BlueScope PU นะฮะแล้วก็บ้านแฝดเนี่ยเขาจะต้องมีโครงสร้างส่วนใดส่วนหนึ่งที่เชื่อมโยงกับบ้านข้างๆใช่ไหมครับซึ่งที่นี่ฮะเขาจะเชื่อมเฉพาะโซนห้องชั้นล่างเท่านั้นครับที่เหลือไม่ได้มีส่วนติดกันเลยนะฮะแล้วตรงส่วนที่เชื่อมกันน่ะเขาก็เลยวางเป็นผนังก่ออิฐหนาพิเศษครับ20 เซนนะฮะช่วยลดในเรื่องของเสียงที่จะส่งหาถึงกันนั่นเองครับความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของบ้านแฝดก็คือที่จอดรถครับบ้านหลังนี้สามารถจอดรถได้2+1 หรือ 3 คันนั่นเองมาดูของจริงกันนี่ฮะตรงส่วนแรกตรงเนี้ยจะเป็นพื้นที่ที่จอดรถได้2คันนั่นเองนะครับถ้าเป็นตัวบ้านแฝดอะตรงโครงสร้างตรงเนี้ย2คันเนี่ยเขาจะเป็นโครงสร้างเข็มเดียวกับตัวบ้านมาให้เลยนะฮะปูกระเบื้องมาให้แบบนี้เรียบร้อยแล้วส่วนคันที่3อยู่ด้านข้างตรงนี้ครับเป็นพื้นที่ที่จอดกลางแจ้งนะแต่ถ้าใครอยากจะทำชายคาบังแดดบังฝนก็สามารถทำเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันซึ่งเมื่อสักครู่ผมลองจอดรถของผมดูนะก็เรียกว่าจอดได้ปกตินะฮะไม่ได้ยากมากนะครับแล้วก็ตรงเช่นเดียวกันโรงรถเนี่ยก็ยังคงมีส่วนของบล็อกไฟ EV ไว้ให้ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในบ้านกันครับ มาต่อกันที่บ้านแฝดมาตรฐานนะครับซึ่งเดี๋ยวผมขอพูดถึงฝั่งด้านหน้าก่อนจริงๆแล้ว layout ส่วนนี้น่าจะคล้ายๆกับบ้านทาวน์โฮมนะฮะก็คือเราสามารถจัดฟังก์ชันฝั่งด้านหน้าเป็นโซนนั่งเล่นพักผ่อนรับแขกได้มีช่องแสงรอบด้าน3ฝั่งนะส่วนครึ่งฝั่งด้านหลังเนี่ยผมว่า ตรงนี้น่าจะวางเป็นโต๊ะทานข้าวเนาะอยู่ใกล้ๆหน้าต่างช่องแสงเป็นแบบไซส์ประมาณ 4-6 ที่นั่งได้มี space ตรงนี้เหลืออาจจะทำเป็น pantry รูปตัว L เป็นมุมเครื่องดื่มเอาไว้เก็บของแล้วก็สามารถแบบเตรียมอาหารเล็กๆน้อยๆตรงนี้ได้นะฮะฝั่งด้านหลังบ้านยังคงมีลานซักล้างเหมือนกันครับแต่ว่าตัวลานซักล้างของบ้านแฝดอ่ะจะกว้างเป็นพิเศษความกว้างประมาณสัก7 เมตรกว่าๆได้เลยนะฮะโครงสร้างเดียวกับตัวบ้านทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาดูฝั่งนี้กัน บ้านแฝดเขาจะมี ห้องน้ำตรงนี้อาบน้ำได้กับห้องนอนชั้นล่างทุกคนนี่ ห้องนอนเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตอนหน้าบ้านว่าจะเป็นส่วนที่ติดกับเพื่อนบ้านด้านข้างแค่ฝั่งเดียวคือ ผนังตรงนี้ครับเขาก็เลยทำผนังส่วนนี้หนาเป็นพิเศษ20 เซนได้นะฮะช่วยในเรื่องของการกันเสียงนั่นเองครับแล้วก็เป็นห้องนอนที่มีหน้าต่างช่องแสง2ฝั่งนะฮะออกไปเชื่อมโยงสวนฝั่งด้านหน้าบ้านได้หรือพื้นที่ฝั่งด้านหลังบ้านได้นะฮะก็เวลาจะใช้ห้องน้ำก็ออกไปใช้ข้างๆนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีตรงแอเรียนี้ จะเป็นส่วนของบริเวณโถงบันไดเนาะมีห้องเก็บของไซส์เล็ก ห้องเก็บของไซส์ใหญ่แล้วก็ทางขึ้นไปชั้น2นั่นเองครับ มาต่อที่ชั้น 2 ครับ ตรงส่วนนี้เป็นส่วนของโถงบันไดนะฮะผมว่าก็กว้างดีนะ ตรงนี้เราอาจจะวางเป็นพวกตู้ชั้นวางของเก็บของก็ได้นะครับ แล้วก็แจกไปยังฟังก์ชันห้องต่างๆ เห็นบานประตู 4 อันก็คือห้องนอนใหญ่ ห้องนอนรอง 2 ห้อง แล้วก็ห้องน้ำห้องนอนรอง 2 ห้องเนี่ยออกมาใช้ห้องน้ำร่วมกันตรงนี้ครับ 2 ห้องนี้ไซส์ใกล้เคียงกันเลยฮะ เดี๋ยวผมเดินเข้าไปดูสักห้องหนึ่งนะครับ นะฮะ ซึ่งเขาจะเป็นห้องไซส์ประมาณนี้ถ้าเราวางเตียงไซส์3 ฟุตครึ่งอ่ะ space รอบๆเตียงอ่ะจะเหลือเยอะขึ้นครับ แต่ถ้าวางเตียง queen size ก็พอได้นะ แต่ว่าพื้นที่รอบๆห้องมันก็จะน้อยหน่อยนะครับ จริงๆแล้วถ้าเราไม่ได้ใช้เป็นห้องนอนทุกห้องเนี่ย เราก็อาจจะปรับเปลี่ยนบางฟังก์ชันได้นะ เป็นห้องทำงานส่วนตัว หรือว่าจะทำเป็นห้องดูหนังฟังเพลง เก็บไว้ใช้เป็นห้องนอนลูกสักห้องหนึ่งก็ได้ครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งด้านหน้าก็จะเป็น master bedroom นะครับ อันนี้จะเป็นห้อง หน้ากว้างเท่ากับตัวบ้านครับ นี่สว่างมากๆเลย จะมีบางส่วนของตรงช่องแสงด้านหน้าที่มี facade อลูมิเนียมมาช่วยพรางหรือช่วยลดทอนแสงมาจากห้องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ห้องนี้หน้ากว้างใหญ่แบบนี้ฮะค่อยๆเรียงฟังก์ชันได้ครับ วางเตียง วางตู้ปลายเตียง วางเป็นชุดโต๊ะทำงาน ชุดโต๊ะเช็คอีเมล หรือฝั่งเนี้ยเรากั้นเป็นโซนพื้นที่แต่งตัวเป็นสัดส่วนได้นะครับ ก็จะมีหน้าต่างช่องแสงจากตรงระเบียง แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วยครับ สุดท้ายแล้วครับมาพูดคุยช่วงท้ายนิดนึงนะฮะมีอยู่ 2 ประเด็นที่อยากจะคุยกันว่าทำเลโครงการนี้เหมาะกับใคร แล้วก็ product เนี่ยทำไมถึงน่าสนใจนะครับเอาเรื่องเหมาะกับใครก่อนทำเลเนี่ยผมว่าเวลาเราซื้อบ้านเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากได้บ้านที่อยู่ไกลกับที่ทำงานมากใช่ไหมครับช่วงเวลาเดินทางสักประมาณ 5-40 นาทีแล้วกัน มันจะมี area ที่อยู่ใกล้ๆที่สำคัญที่คนน่าจะรู้จักเยอะๆอย่างเช่น นครอินทร์ราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์ตัวใจกลางเมืองนนท์ตรงศูนย์ราชการติวานนท์หรือว่าเข้าเมืองไปทางวงสว่างบางซื่อพวกเนี้ยผมว่าใช้เวลาเดินทางประมาณ 5-40 นาทีครับถือว่าเป็นโซนที่ใช้เวลาเดินทางไกลมากๆนั่นเองนะครับแล้วก็ประเด็นหลังครับโครงการเนี้ยน่าสนใจยังไงครับอันนี้สำคัญมากๆเพราะว่าในทำเลของถนนบางศรีเมือง บางกรวยไทรน้อย ราชพฤกษ์นครอินทร์นะฮะ area ตรงเนี้ยมีโปรเจกต์ค่อนข้างเยอะมากๆเป็นทำเลที่เนื้อหอมสำหรับ developer หลายๆเจ้านะครับทางซื่อตรงอ่ะเขาก็ไปทำ research มาว่าเขาอยากจะทำ product ให้มันมีความแตกต่างจากคนอื่น ในเรื่องของดีไซน์และเรื่องของสเปคครับซึ่งวันนี้ผมมาดูก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าดีไซน์เนี่ยเขาทำแบบคิดใหม่ทำใหม่ ถึงมันมีคำว่า reef ที่ย่อมาจากคำว่าแม่น้ำนั่นเองครับเราจะเห็นพวก element ความโค้ง ความมน เส้นสายลวดลายคลื่นต่างๆ ความโค้งมนต่างๆ อยู่ในบรรยากาศตัวโครงการนี้นะครับแต่ว่าผมว่าจุดที่มันเด่นมากๆก็คือเรื่องของสเปคครับที่เนี่ยเขาบอกผมมาว่าเขาเป็นพรีเมียมทาวน์โฮมบ้านแฝดนะครับซึ่งวันนี้มาดูก็รู้สึกว่าเอ้ยสเปคมัน ค่อนข้างจะพรีเมียมจริงๆ ผมหยิบยกชิ้นใหญ่ๆมาเล่าให้ฟังแล้วกัน อย่างเช่นตัว facade ด้านหน้าบ้านใส่เป็น facade อลูมิเนียมมาให้ หลังคาจริงๆ แล้วจะเป็น flat slab ก็ได้แต่เติม metal sheet BlueScope มาให้ บ้านก่ออิฐฉาบปูนหนา 10-20 เซนนะครับ กรอบบานประตูหน้าต่าง ทอสเข้มทั้งหลังนะฮะ ฝั่งด้านหลังบ้านลงเข็มลึกเท่ากับตัวบ้านมาให้นะครับ แล้วก็บันไดเดินค่อนข้างง่ายกว้างมีช่องแสงมาให้ครับ ผมว่าจุดนี้แหละเป็นจุดที่เขาสร้างความแตกต่างกับตัว product ที่อยู่ในรอบๆ area นี้ ใครอยากได้บ้านที่มีดีไซน์ niche ไม่เหมือนใคร สเปคคุ้มค่าพรีเมียมหน่อย ที่นี่ก็จะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมมากๆครับ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับชื่นชอบการดูรีวิวบ้านหรือว่าคอนโดนะฮะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบแนวตั้งหรือว่าแนวนอนนะฮะก็ฝากนิดเดียวครับฝากกดติดตามช่องเนิร์ดบ้านของผมช่องนี้ด้วยนะฮะมีทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับถือเป็นการสนับสนุนเล็กๆน้อยๆให้ผมได้มาทำรีวิวแบบนี้ได้ทุกสัปดาห์นั่นเองครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ